สถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้เนี่ยครับก็คือว่าพรรคก้าวไกลก็คงจะต้องเป็นฝ่ายค้านแต่ยังไม่ได้ประกาศชัดเจนเพราะอะไรอะไรแม่งก็เกิดขึ้นได้เพราะอะไรเพื่อไทยเป็นรัฐบาลสักพักหนึ่งอาจจะทนไม่ไหวก็ได้สักพักหนึ่งก็อาจจะไปไงปรับคอรมอและอาจจะมาจับมือกับก้าวไกลก็เป็นไปได้หมดเพราะคำพูดของนักการเมืองสวสสแม่งเชื่ออะไรไม่ได้โดยเฉพาะสวชุดนี้บางคนบางท่านอย่าไปเอ่ยชื่อแม่งเลยเดี๋ยวแม่งก็ฟ้องพวกที่เชื่อถืออะไรไม่ได้เลยอ่ะบ้านเมืองวุ่นวายชิบหายก็เพราะสวบางคนในชุดนี้แม่งก็สร้างความปั่นป่วนตั้งแต่การเสนอชื่อพิธาครั้งแรกแล้วรวบรวมเสียงได้เกินกึ่งหนึ่งพวกท่านหรือพวกมึงก็น่าจะยกมือให้เขาแต่พวกท่านและพวกมึงกลับไม่ยกมือให้เขาจนบ้านเมืองวุ่นวายชิบหายจนถึงวันนี้ สุดท้ายมึงก็ไม่เอาพิธาเป็นนายกไม่เอาก้าวไกลแม้กระทั่งการแถลงข่าวในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลสิบเอ็ดพรรคสามร้อยกว่าเสียงเนี่ยสามร้อยสิบสี่หรืออะไรเนี่ยพวกคณะแถลงข่าววันนี้พวกท่านหรือพวกมึงยังบอกเลยว่าการจัดตั้งรัฐบาลชุดนี้จะต้องไม่มีการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนี่มันเอาสถาบันมาบังหน้าทั้งๆที่การแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองมันก็ไม่ได้บ่งบอกอะไรเลยว่าจะเป็นการล้มเจ้าหรืออะไรต่างๆแต่มันก็เอามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยมาบังหน้าอันที่สองมันบอกว่ารัฐบาลชุดนี้ต้องไม่มีก้าวไกลโอ้โหมันตั้งข้อหลังตั้งข้อรังเกียจกันจนขนาดนี้แหละครับนะครับเนี่ยมันมีสองข้อนะครับที่จะรัฐบาลนี้ชุดนี้ยืนยันเลยมาตราหนึ่งร้อยสิบสองไม่มีการแก้จะไม่มีการร่วมมือหรือรัฐบาลก้าวไกลจะมาเกี่ยวข้องดูนะครับพี่น้องครับนโยบายแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยบางคนเหลืองบางคนแดงบางคนฟ้าบางคนหลากสียังโชคดีไม่มีประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์ทำไมต้องมากลายเป็นฝ่ายค้านแต่ก็งดออกเสียงไว้เพราะคิดว่าวันข้างหน้าไม่แน่อาจจะส้มหล่นหรือเปล่าประชาธิปัตย์ปรากฏว่านะงดออกเสียงไม่มีใครเชิญก็ร่วมรัฐบาลตกรางในคราวนี้นะครับหรือเป็นนโยบายของพรรคหรืออะไรไม่รู้เข้ามากดไลค์กดแชร์ครับก็เรียนพี่น้องประชาชนกับพรรคประชาธิปัตย์ก็คงต้องไปอยู่ฝ่ายเดียวกับก้าวไกลนอกนั้นก็ไปอยู่กันฝ่ายรัฐบาลหมดรัฐบาลชุดใหม่เนี่ยคือรัฐบาลเดิมเพิ่มเพื่อไทยเท่านั้นเองวันนี้การแถลงข่าวก็ปุบปับปุบปับปุบปับเลิกเลยครับนะรีบปิดเลยครับพอนักข่าวจะถามเถิมก็ไม่ยอมตอบครับเพราะอะไรมันตอบไม่ได้ตำแหน่งรัฐมนตรีใครจะได้กี่ตำแหน่งมันก็พูดแบบหลวมๆเพราะ ตอนนี้มันยังตกลงอะไรกันไม่ได้ครับพี่น้องครับ ยังตกลงกันไม่ได้ว่าใครจะเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยเพื่อไทยก็อยากได้ลุงป้อมก็อยากได้ ทุกคนก็อยากได้อยากได้ตำแหน่งสำคัญแต่แม่งมีตำแหน่งเดียวนะคุมผู้ว่าในอำเภอทั้งประเทศ นะมันก็ดูว่าใครจะดูแลตำรวจนะอะไรต่างๆสวยแม่งก็เยอะผลประโยชน์แต่งตั้งโยกย้ายของผิดกฎหมายสีเทามันก็ต้องดูว่าเออเราควรจะต้องดูแลอะไรมันยังตกลงไม่ได้ครับมันถึงต้องรีบปิดการแถลงข่าว คำถามสำคัญนักข่าวถามว่าชลน่านจะลาออกไหมชลน่านก็อ้ามอ้ามมึงอึ้งครับ นะอ้ำเอิมอึ้งครับอ้างแต่เพียงว่า ก็เพราะมันไม่แลนสไลด์ก็เพราะว่ามันไม่แลนสไลด์มันเลยต้องเป็นแบบนี้อืมนะครับถ้าแลนสไลด์แล้วไม่เป็นแบบนี้เพราะมันไม่ได้แลนสไลด์เขาว่างั้น ก็โยนความผิดให้กับประชาชนหรือเปล่าที่ไม่เลือกพวกท่านหรือพวกมึงจนแลนสไลด์ใครเขาจะไปเลือกท่านหรือเลือกมึงนะครับพรรคเพื่อไทยเพราะว่า คุณพูดจามันไม่ชัดเจน หาเสียงมาคุณก็อ้อมอ้อมแอมแอมเกี่ยวกับเรื่องการจับมือกับลุงเพราะคุณอาจจะมีความตั้งใจตั้งแต่แรกที่จะจับมือกับลุงหรือเปล่า คุณเพิ่งจะมา พูดชัดเจนตอน หกเจ็ดวันก่อนการเลือกตั้งประชาชนเขาเลยไม่เทคะแนนไปให้ พรรคก้าวไกลที่เขาพูดชัด นะ มีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงเขาชัดเจนแล้วเขาพูดชัดเจนประชาชนก็ต้องการความเปลี่ยนแปลง นะถ้าเขาต้องการลุงก็ต้องต้องเลือกตั้งทำไมก็ปฏิวัติไปเลย หกพัน ล้านไม่ต้องจ่าย หกพัน ล้านเอาไปจ่ายค่าอยู่ค่ายาเอาไปเลี้ยงหมูกระทะประชาชนไม่ดีกว่าหรือ คำถามไปถามมาว่าหมอชลน่านจะต้องลาออกจากตำแหน่งหรือไม่ ก็ปรากฏว่าหมอชลน่านก็บอกว่าต้องลาออกแน่แต่รอเสนอชื่อนายกเสนอชื่อคณะรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วโปรดเกล้าเรียบร้อยแล้วก็ลาออก นะแต่ข่าววงในทั่วๆไปก็คือหมอหมอชลน่านเนี่ย ยอมโดนด่าทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ยลาออกจากหัวหน้าพรรคก็ต้องไปเป็นรัฐมนตรีใช่หรือไม่พี่น้อง นะใครจะไปยอมนะ เจ้าของพรรคส่งมาให้เป็นหัวเป็นหัวหน้าพรรคโดนด่านะตลบตะแลงหลอกลวงประชาชนโดนด่ายับ เพราะฉะนั้นต้องวันข้างหน้าต้องออกจากหัวหน้าพรรคมันก็ต้องมีตำแหน่งรองรับก็คือหมอชลน่านก็ต้องได้เป็นรัฐมนตรีจริงไหมครับพี่น้องมันคงไม่ลาออกแล้วมันไม่ได้ ได้หอกได้ดาบอะไรเลยหรอก เป็นหนังหน้าไฟเนี่ยพี่น้องประชาชนบอกจุกรูจุกรูนะเพราะฉะนั้นผมเชื่อนะครับว่าหมอชลน่านก็น่าจะได้ตำแหน่งทางการเมือง นะครับนะ ต้องได้ครับลาออกจากหัวหน้าพรรค หมอชลน่านต้องโทรโทรไปที่ดูไบนะ นะกำลังขึ้นเครื่องจะกลับเมืองไทยว่านายครับ ผมเนี่ยยังไงไงก็ต้องลาออกนะเขาด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองเพราะผมก็ลั่นวาจาไว้แล้ว นะว่าผมเนี่ยถ้าไปร่วมกับพรรคพลังประชารัฐเนี่ยผมต้องลาออกแล้วผมต้องลาออกครับนายครับ มีตำแหน่งอะไรผมเออชลน่านไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาสมมุติว่านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าหมอชลน่านยังไงก็โดนกดดันหนักต้องออกครับสุดท้ายแล้วก็ต้องลาออกไปแต่ผมเชื่อว่าเขาน่าจะได้เป็นรัฐมนตรีแต่เขาไม่ได้อะไรเลยนี่ก็ชิบหายซวยเลยนะครับพี่น้องครับ นะครับ เออนะฮะ พรรคเพื่อไทยก็พยายามจะส่งสารว่าอย่าไปหลงทางกับวาทกรรมอย่าไปหลงทางกับสนามอารมณ์ที่ด่ากันไปด่ากันมาทางโซเชียลเพราะมันไม่ใช่โลกแห่งความเป็นจริง นะครับเขาพูดทำนองนั้น อย่าไปหลงกับวาทกรรมไม่มีลุงไม่มีเรา นะอ่าอ่ มีลุงไม่มีเราอะไรต่างๆคำว่าลุงเนี่ยเป็นแค่วาทกรรมเป็นแค่สนามอารมณ์ นะโซเชียลเป็นแค่ไม่ใช่โลกแห่งความเป็นจริงเป็นโลกเสมือนจริงผมว่าไม่ใช่นะทุกวันเนี่ยพรรคเพื่อไทยที่แพ้เลือกตั้งก็เพราะอะไรเพราะ TikTok เพราะ Facebook เพราะ YouTube เพราะ Twitter เพราะคนไทยส่วนใหญ่อยู่บนมือถือ อยู่บนแพลตฟอร์ม นะครับ คนดูรายการต่างๆมากกว่าทีวีเยอะ วันนี้ผมไม่เจออะไรคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดา คนดูทีวีกับคนดูคุณสรยุทธ์ทางโซเชียลผมว่าคนดูคุณสรยุทธ์ทางโซเชียลเยอะนะวันนี้ผมในฐานะเป็น เอฟ ซี ก็ไปขออนุญาตถ่ายภาพกับคุณสรยุทธ์มาเพราะว่าก็ถือว่า เป็นนักข่าวที่ผมติดตามมาตลอด นะครับนะก็ไปถ่ายรูปกับคุณสรยุทธ์มาหนึ่งรูปโพสต์ไปที่เฟซบุ๊กเพราะว่าเราชื่นชอบ คุณสรยุทธ์เนี่ยการจัดรายการของแกเนี่ยแกเน้นการเมืองเป็นหลักเลยอย่างอื่นน้อยมากอาชญากรรมแทบไม่มี นะครับพี่น้องครับ นะแล้วก็การคนที่ดูแกเนี่ยทางโซเชียลเนี่ยเยอะมาก ผมเองก็เป็นคนหนึ่งเป็น เอฟ ซี นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ พรรคเพื่อไทยเนี่ยพูดทำนองว่าเอ่อการ การใส่อารมณ์การด่าทออะไรพรรคเพื่อไทยทางโซเชียลมีเดียเนี่ยมันเป็นเรื่องอารมณ์ผมว่าไม่ใช่นะมันเป็นมันเป็นการแสดงออกทางการเมืองถึงความไม่เห็นด้วยกับพรรคการเมืองที่ไปหาเสียงมาแล้วแล้วไม่ทำตามที่พูดหรือบางคนเรียกว่าตอแหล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 นะหรือการหลอกลวงประชาชนเขาถึงไม่พอใจด้วยการด่าทอ เสียงต่างๆทางโซเชียลนี่เป็นคะแนนจริงๆนะครับพรรคก้าวไกลที่ได้คะแนนก็มาจากโซเชียลโซเชียลมันคือคนมันไม่ใช่ผีโม่แป้ง มันไม่ใช่ ไอ โอ ต่างๆคนที่แสดงความคิดเห็นเนี่ยที่มาดูผมเนี่ยทุกคนเนี่ยแม่งเป็นคน ไม่ใช่ควายและทุกคนเนี่ยไม่ได้แดกหญ้า นะ เออนะทุกคนเนี่ยที่มาดูผมเนี่ยกินข้าวทุกคนเลยไม่มีใครแดกหญ้าเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ฝากพรรคเพื่อไทยนะครับให้ความสำคัญกับโซเชียลคุณอย่าไปมองว่าโซเชียลเป็นสนามอารมณ์ไม่ใช่ครับ ใครๆแม่งก็ต้องมีอารมณ์นะครับเราไปเลือกพรรคการเมืองมาเอ้าไม่จับมือกับลุงปิดสวิตช์สามปอปิดสวิตช์สวเอ้าทำไมทำไมมึงกลับไปจับมือกับสามปอมึงกลับไปจับมือกับสองลุง ทั้งๆที่มึงเคยหาเสียงว่าอย่างมึงทำอีกอย่างอย่างนี้เรียกว่า โกหกหลอกลวงประชาชนหรือไม่และมันควรมีอารมณ์ไหมล่ะคนที่เขาเลือกเองมาแม้กระทั่งสมาชิกพรรคเพื่อไทยหลายคนน่ะก็ขอลาออกทางภาคเหนืออะไรเงี้ยเขาก็ลาออก เขาก็ทนไม่ไหวแล้ว นะณัฐวุฒิใสยเกื้อเนี่ยเป็นแกนนำเป็นคนหาเสียงปราศัยอ่ะนะเป็นตัวหลักเลยเขาก็ต้องไปไงลาออกร้องไห้ร้องห่มผ่านรายการคุณสรยุทธ์จนคุณสรยุทธ์สงสัยเลยว่าเฮ้ยเต้น เฮ้ยตกลงเองเนี่ยนะตกลงนี่มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าหรือไม่ใช่ละครนะ ไม่ใช่ละครนะเพราะอะไรเพราะว่าแม้กระทั่งคุณสรยุทธ์เนี่ยติดตามข่าวการเมืองมานานยังต้องถามนายเต้นหรือนายณัฐวุฒิว่าเฮ้ยสิ่งที่พูดง่ายๆที่มึงทำอยู่เนี่ยนะที่มึงลาออกแล้วก็มึงบอกว่ายุติบทบาทเนี่ยตกลงเนี่ยไม่ใช่ละครนะเพราะว่าคนเนี่ยไปตั้งคำถามว่าเพื่อไทยการละครใครที่เกี่ยวข้องกับเพื่อไทยก็เลยถูกตั้งคำถามว่าเพื่อไทยการละครหรือเปล่า นะหรือเปล่า นะครับนะเดี๋ยวนี้เนี่ยครับพรรคเพื่อไทยเวลาจะพูดอะไรต่างๆเนี่ยคนแม่งก็เริ่มสงสัยแล้ว เฮ้ยมึงพูดจริงเปล่าวะ นะเออมึงมึงพูดจริงหรือเปล่า อ่ะคนแม่งเริ่มสงสัยแล้ว นะครับ หลายๆคนแม่งเริ่มสงสัยเฮ้ยพูดจริงเปล่าวะพรรคเพื่อไทยเฮ้ยพรุ่งนี้พ่อจะกลับบ้านจริงเปล่าวะ นะพอใครก็บอกไม่จับบอกเพ้อเจ้อเพ้อเจ้อสุดท้ายแม่งไม่กลับ แล้วเนี่ยคนมันเริ่มเริ่มสงสัยอะ เวลาพรรคเพื่อไทยหรือคนของพรรคเพื่อไทยพูดอะไรเนี่ยคนมันเริ่มสงสัยเฮ้ยมึงพูดจริงหรือเปล่าวะ มึงโกหกหรือเปล่าเพราะคนมันเริ่มสงสัยเพราะพอมันโกหกแล้วเนี่ยนะคนมันก็สงสัยแล้วว่าเอ้ยมันยังไงแน่วะ พี่น้องครับเข้าใจผมพูดไหมคือคนโกหกเป็นเป็นสันดานเนี่ยบางคนนะผมไม่ได้บอกว่าใครนะพอบอกเดี๋ยวแม่งก็ไปไงฟ้องกูอีก นะกูก็ขี้เกียจไปขึ้นศาลนะวันๆก็ขึ้นเยอะที่หายแล้ว ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นเขาบอกพรุ่งนี้ทักษิณกลับบ้านเราไม่รู้ว่า มันยังไม่ชัดอ่ะ แหล่งข่าวผมก็บอกไม่มีชื่อทักษิณมีชื่อคนอื่นที่มาจองเครื่องบินมาเราก็ไม่รู้ว่าแม่งอะไรสลับซับซ้อนมันคงจะต้องต่อรองกันแหล่งข่าวบางคนก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวคืนนี้แม่งก็รู้ว่าใครจะได้เป็นไม่ได้เป็นเพราะเราเชื่อคำพูดของนักการเมืองอะไรไม่ได้ แม่งก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วแต่การต่อรองผลประโยชน์ส่วนสวบางคนบางท่านแม่งก็บางคนแม่งก็ทำตัวเป็นขี้ข้า ของสองลุง นะเพราะมันได้มาจากคนพวกนี้ก็แค่นั้นน่ะเปลืองภาษีที่หายในสวในบางคนเนี่ย เราอย่าไปบอกแม่งทุกคนนะบางคนน่ะเปลืองภาษีเดือนละแสนกว่า นะไม่ได้มีประโยชน์อะไรเหมือนไส้ติ่งเหมือนสวะทางการเมืองสวบางคน นะอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะอืมนะ นะครับนี่ก็สถานการณ์บ้านเมืองนะมันก็คงยังไม่จบไม่สิ้นหรอก พอหลังจากนั้นพอได้นายกมาแม่งก็ต้องมาทะเลาะกันอีกเรื่องตำแหน่งรัฐมนตรีแม่งไม่เคยเถียงกันเลยเรื่องประชาชนเลยตั้งแต่ติดตามข่าวมาดูรายงานข่าวทุกช่องแม่งก็บอกว่ายังติดขัดเรื่องตำแหน่งรัฐมนตรียังติดขัดเรื่องตำแหน่งรัฐมนตรีคือมึงไม่เห็นเถียงกันเลยหรือว่าโอ้โหประชาชนไงพวกมึงแต่งตั้งจัดตั้งรัฐบาลกันโดยไม่ได้เห็นหัวประชาชนเลย จริงไหมครับพี่น้อง มึงคุยกันแต่เรื่องรัฐมนตรีใครจะได้เป็นนายกใครจะได้เป็นรัฐมนตรีมึงจะได้สี่ตำแหน่งสองตำแหน่งมึงคุยถึงเรื่อง ผลประโยชน์ประชาชนมึงไม่มีเลยคนพวกนี้ เข้าใจไหมครับพี่น้องอืม นะเราก็ต้องทำมาหากินไปเป็นหนี้ก็ต้องใช้ ไม่ใช้ก็ไฟแนนซ์แม่งก็มายึดรถ นะครับ เออ นะ ไฟแนนซ์ก็มายึดรถอะพูดง่าย นะครับเพราะนั้นก็เป็นหนี้ก็ต้องใช้ อ่า นะครับ ไม่รู้จะอะไรยังไงเลยการบ้านการเมืองก็อย่าไปเชื่อถืออะไรมากนักนักการเมืองแม่งก็บางคนก็ไปเปรียบเทียบนักการเมืองบางคนแม่งก็ไม่ต่างอะไรกับโจรบางคนแม่งก็เป็นโจรมาก่อน นะพอเป็นโจรเสร็จก็เป็นนักการเมืองบางคนก็เคยติดคุกบางคนก็เคยค้ายาบางคนเจ้าของบ่อนแม่งก็รวมศูนย์รวมความบันเทิงรวมโจร สัจจะไม่มีในหมู่โจรนี่มีพี่น้องประชาชนเขาว่ากันนะแต่เขาไม่ได้หมายถึงใครก็ไม่ต้องมาฟ้องกูจุกรู เอ่อจุกรูจุกรู ใจสลายแล้วครับ อืมนะตอนนี้ก็เท่าที่ข่าวทราบข่าวมาแม่งกำลังตกลงกันว่ากูจะได้กี่เก้าอี้ นะ มีแต่เศรษฐีทั้งนั้นมารวมตัวกันเศรษฐีเอ่อข้าราชการขี้โกงมารวมหัวกันจัดตั้งรัฐบาลหรือเปล่าครับ แล้วจะเลือกไปเพื่ออะไรครับในเมื่อทำอะไรก็ต้องฟังสองลุงทำอะไรก็ต้องฟังสวสวก็ขี้ข้าสองลุงหรือเปล่า นะ เออรัฐบาลครูกายแก้วโอ้โหใช่เลยครับ อืมเลิกเชื่อถือพรรคการเมืองบางพรรคแล้วครับไม่รู้ว่าพรรคเป็นพรรคเพื่อใคร เลือกตั้งแทบตายเอ่อนะเสียเงิน หกพัน ล้านภาษี อืมนะครับ กระเฮี้ยนกระหือรือกันเหลือเกิน แชร์ให้แล้วนะนะครับขอบคุณมากทั้งทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะครับ สว อ่าบางคนถามหาต่อสวไอ้สวะเนี่ย นะแบ่งเค้กกันไม่เห็นหัวประชาชน นะอ่านะครับ ประชาตกลงประชาชนเป็นแค่หุ่นเชิด นะเลือกเป็นพิธีแค่นั้นใช่หรือไม่ รัฐธรรมนูญเฮงซวยหรือเปล่าครับอืมชอบอาจารย์พูดตรงไปตรงมาดีครับ นะครับอืมจิบไว้แล้วมันดีครับอ่าครับ ก็กราบขอบพระคุณเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันนะครับ โลกทั้งใบให้เพื่อไทยเลยดีไหมครับสี่ปีหน้าจะมีสวมันจะมีทำหาอะไรพวกนี้เปลืองภาษี นะถ่วงความเจริญหรือไม่ นะพวกนี้ ผมเห็นหน้ามันแล้วอยากจะเข้าไปนักเขกบาลสักป๊อกนะอืม พรุ่งนี้อาอาอาจารย์ไปดอนเมืองหรือเปล่าครับเก้าโมงไปทำไมครับตำรวจเข้าไปเข้าไปถึงก็ต้องใส่กุญแจมือมันเป็นนักโทษต้องใส่กุญแจมือ หลังจากนั้นก็พาไปศาลฎีกาสนามหลวง ฟังคำพิพากษาว่าได้ทุจริตคดโกงยังไงฟังคำพิพากษาเสร็จก็ไปเรือนจำพิเศษกรุงเทพที่ลาดยาว นะกระบวนการก็มีประมาณเนี้ยพอบ่ายสามก็เลือกนายก ซึ่งเราไม่รู้ว่า นายกที่เสนอชื่อจะเป็นเศรษฐาหรืออุ๊งอิ๊งก็มีสองคนนี่แหละครับ นะแต่ถ้าไม่ได้แล้วก็อาจจะเป็นตะป้อม ก้าวข้ามความขัดแย้ง นะครับ นะก็ดูนะตาป้อมแกจะก้าวข้ามความขัดแย้งหรือไม่อย่างไรก็ดูกันไปนะครับพี่น้องครับ นะก็สบายๆกันนะครับ บ้านเมือง นะเลือกตั้งมาก็ต้องรอสว ซึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง หลายๆคนก็ถามว่าสวทำไมมึงไม่เลือกซะเลยหรือเป็นซะเองเลยมึงอยากเป็นนะ ไอ้พวกทวงความเจริญ ยึดรถแล้วฟ้องส่วนต่างได้ไหมครับ นะถ้าเกิดว่า นะเราค้างชำระค่างวดบอกเลิกสัญญาแล้วเขาฟ้องเราก็ต้องชดใช้ส่วนต่างครับวันนี้ก็ไปออกรายการโหนกระแสเรื่องการยึดรถ การยึดรถเนี่ยนะครับถ้าเขาถ้าเขาบอกเลิกชอบแล้วเราก็ต้องให้เขายึดรถไม่ใช่ชักปืนไปขู่เขาวันนี้ออกรายการโหนกระแสนะฮะ นะอืม รัฐบาลเพื่อใคร อืมทนายเดชาใจถึงพึ่งได้แน่นอนครับมีอะไรเดือดร้อนอะไรก็โทรมาเราพักเราพวกกันนะครับดูแลกัน อ่านะครับ ว่ากันไปครับ กดไลค์กดแชร์ให้แล้วครับกราบขอบพระคุณครับ ทุกช่องทางนะครับพี่น้องครับเราติดตามกันทุกแพลตฟอร์ม นะติดตามทนายคลายทุกข์ก็ให้ความรู้กันอย่างเต็มที่เต็มทาง นะครับอืม ทำไมยูทูบเบอร์ที่เคยติดคุกเวลาลงคลิปทีไรชอบมีลิงก์ชวนเล่นการพนัน นะก็แจ้งมาครับ นะใครเอ่อเป็นยูทูบเบอร์แล้วชวนเล่นการพนันนี่ผิดกฎหมายนะอย่าทำนะครับอ่า ช่องทีวีทำไมเจอแต่สว สวะ มาพูดทุกวันเลยเห็นแล้วอยากจะเขกบาลอืม นะครับ เสียดายภาษีพวกสวพวกนี้จริงๆครับเสียดายภาษีผมเห็นแล้ว เห็นหน้ามันแล้วอยากจะเขกบาล นะครับอืม คดีลุงพลคนร้าย คดีลุงพลเป็นไงก็รอตัดสินครับรอสามสิบเอ็ดนะลุงพลนะ เอฟ ซี ทนายเดชาครับ พรุ่งนี้ไม่กลับกลัวติดคุกหรือเปล่านะก็ไม่รู้เหมือนกันทักษิณจะกลับไหมแต่ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลชัดเจนว่าเขาจะกลับนะ นะครับก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ อืม นะ ก็ปัญหาบ้านเมืองเราก็สารพัดเรื่องนะครับพี่น้องครับ เข้ามาแล้วก็แสดงความคิดเห็นกดไลค์กดแชร์กัน วันนี้เราก็มาคุยกันสั้นๆ ดี เอส ไอ เอาจริงจ่อร้องศาลปิด เฟซบุ๊ก หลอกลงทุนโอ้ทำสักทีนะคุณพ่อเอ้ย เอ่อเว็บไซต์ที่หลอกลวงประชาชน นะเยอะแยะมากมาย เฟซบุ๊ก ก็เยอะแยะ นะเฟซอวตารอวตารต่างๆเนี่ยก็ช่วยปิดๆไปซะ ไม่ได้รับผิดชอบอะไรเลย นะอืม แบ่งโควต้าสิบเอ็ดพรรคการเมืองสามร้อยสิบสี่เสียง ชูวิทย์เผยข้อมูลติดคุกอยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ นะ คิดว่าทักษิณจะอยู่ให้เป็นไหมเย็นพอรอได้ไหมล่ะ นะรายงานข่าวบางคนก็แจ้งว่าทักษิณน่าจะทำเหมือนกำนันคนหนึ่งที่ชลบุรีอ้างว่าป่วยแล้วก็นอนโรงพยาบาล นะ จนพ้นโทษ น่าจะไปในนั้นก็จะมีเลยรายงานแพทย์รายงานหมอมานะเพราะก่อนจะมาก็อ้างว่าแวะไปที่สิงคโปร์ไปเอารายงานแพทย์ว่าเป็นโรคที่รักษายาก อะไรทำนองนั้น นะจำเป็นต้องนอนในโรงพยาบาลเอกชนอาจจะไปนอนโรงพยาบาลพระรามเก้าหรือเปล่าเราก็ไม่รู้หรือโรงพยาบาลไหนเราก็ไม่ทราบ นะก็ติดตามกันต่อไปอ่ะ นะ คนรวยคนมีอำนาจ ติดคุกก็นอนโรงพยาบาลได้หรือเปล่าเราไม่ทราบ นะก็ติดตามกันต่อไปครับ นะสวก็หลายคนบอกยังไม่มั่นใจจะเลือกเศรษฐาหรือไม่ นะเออทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ อยู่ที่ใครครับอยู่ที่สองลุงครับที่เป็นคนเจ้าของสวเจ้าของคอกนะครับ นะ เออนะวันนี้มีอะไรบ้างครับ คนรวยฉลาด อืมนะครับนะครับวันนี้ก็คงน่าจะแค่นี้นะ น่าจะได้เวลาพอสมควรมันใกล้เวลาจะสองทุ่มแล้ว นะ ใครมีปัญหาข้อกฎหมาย นะร้องทุกข์ร้องเรียนอะไรต่างๆก็ สอบถามมาได้ที่ เพจของอ่าทนายคลายทุกข์นะครับยินดีนะครับ วันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ก็ต้องลากันไปก่อนขอบคุณมากครับ นะฝันดีราตรีสวัสดิ์นะไปเร็วหน่อย นะครับวันนี้เอาสั้นๆแล้วกันจุกรูจุกรูจุกรู
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ